กราบสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเบิดสุหม่องสุบ่อน ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาว ก็กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องแม่ขิงคำบ้านนาพี่น้อง มาเฮือนน้องปูน้องแป้งพี่น้อง ได้ข่าวว่าน้องๆบ่สบายเนาะ ก็เลยมาเยี่ยมน้อง เพิ่นอยู่กันลำพังน้องแฝดเลยพี่น้อง น้องแฝดเด็กกำพร้าเนาะพี่น้อง ที่แม่เพิ่นน่ะไปมีแฟนใหม่ เพิ่นก็อยู่กันลำพังสองคนเพิ่นนี่แหละพี่น้อง แม่ขิงคำก็สิเว้าให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ ย่าน FC ท่านใหม่ที่เพิ่นเข้ามาก็ยังบ่ฮู้เนาะว่า
เป็นหยังคือเห็ด
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เป็นจั่งใดบ่สบาย
โดย
ว่าซั่น ฝาเฮือนลุ เป็ดตำ <laughs> เป็ดตำ ผู้ใดบ่สบายนะ น้องปูหรือน้องแป้ง
น้องปู
น้องปู
อันนี้
หน้าจนเหลือง
จักบ่ได้
เบิ่งหาคอไข่ว่าซั่น เบิ่ง ป้าเท่าพี่น้อง คอจนจุกัน
จะทำใจยาก
หายใจยาก
เออ
ไปซักยาให้
อันนอนหูคอซ้ำ สบายดีป้าลุง
จนคอจะจุกัน ไปซักยาเด้อ กินยามันบ่ลง จะเป็นแฮง
อยู่ในหนองมันเป็นแดงเด่น เป็น
ฮะ
แดงๆ หน่อยๆ เด่น
คออยู่เนาะ ออกเป็นแดง
นี่
วานนี้ก็กินข้าวบ่ได้
กินข้าวยังซะ กินข้าวต้มเอาลูก
ข้าวต้มเอา
ต้มหมี่
กินข้าวต้มเมื่อคืนนี้
กินข้าวต้ม
โดย
ไผเฮ็ดให้กิน
เอาละ
เออ เฮ็ดนาอยู่บ่ปีนี้
เฮ็ด
เฮ็ดกับไผ
เฮ็ดกับอีแม่
แม่มาเฮ็ดนำ
อันทางพีนะ ทางลงไปทางนี้ของสลา ก็ฮอดวางนี้ แล้วก็เครื่องวางในหัวโพน อันนั้นก็ลงไปใส่จะสิฮอดดอนนะ ของอีแม่ เราจะมีตากะ
ดำไว้ดอกสองคนเนาะ จึบ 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 จึบเลย
หลายคนนั่นแหละ ทางผู้
เออ ทางพ่อใหม่บ่มาเฮ็ดนำ
โดย ก็จะเฮ็ดทำถง
เออ บ่มีสิไปเบิ่งพระ ไปเบิ่งดูไป พาพี่ พาลูกมาเบิ่ง อันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นล่ะพี่น้อง ที่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามาเนาะ ที่เป็นฝาแอ้มเฮือน แล้วก็สังกะสี เพราะน้องบ่ได้หัวใส่เฮือน
เอาหูใส่
อ๋อ เป็ดบินมาตำว่าซั่น เฮิงบ่ได้น่ะ เกิดอุบัติเหตุแฮง จักมื้อเลย
เมื่อวาน
หลายมื้อแล้ว
ได้สองมื้อ
ป้า เป็ดมาจั่งใดเนาะ คือว่ากระเดียกกระเดา
บินเกินสิมาตำตึงเลย เข้าไปฮอดในเฮือนพุ้น
เป็ดน่ะ
มันยังวิ่ง
เป็ดทะลุเข้าไปในเฮือนว่าซั่น เกิดนึกว่าเป็นอีหยัง แนมกายมาพี่น้องเฮามาแล้ว เอาเฮือนคือลุ
เจ็บคอบ่ฮู้เมื่อ เมื่อน้องแบง
ลุ ลุเข้าไปเลยเป็ดน่ะ
น้องแป้งก็แล่นเข้าบ่ใส่ยืดย่าน
เพดาน ดีแต่คนบ่ตกเฮือนเนาะ แล้วก็ใครอยู่บ่ได้ใหญ่ปานใด เอาอันนั้นได้เต็งไว้
ไอ้บัดแล้วนะ บัดนี้หาบ่เปรี้ยวเอามาเปลี่ยนให้ใหม่
ให้ลาวซื้ออันนั้นมาเปลี่ยนให้ แผ่นเรียบ
เหลืออยู่ แผ่นเรียบยังเหลืออยู่นะ
เหลืออยู่ แล้ว
หลายแผ่นนะ
ให้ลาวเอามาใส่ให้ ให้ลาวมาใส่ให้ตัวเหลือจากที่เฮ็ดกะ
มื้อเช้านี้เจ็บแฮงคอเลยเปียง ไปโรงหมอ แล้วแม่ใหญ่ต้มน้ำอุ่นให้กิน
ลูกเอ้ย น้ำเย็น
กิน อย่ากินน้ำเย็นเด้อ กินน้ำอุ่น คือแม่ใหญ่เว้าหั้นแหล้ว
แม่ใหญ่ต้มให้กิน
ฮะ
แม่ใหญ่ต้มให้กิน
แม่ใหญ่ต้มให้กิน
โดย
เป็นไงบักเดื่อเป็นอยู่
เป็น กำลังน้อยๆ หนึ่ง
แต่อย่าไปกินเนาะ
มื้อนะ บ่เปรี้ยวเอามากินเมี่ยง พอดีกินน้อย
ๆ กินส้มเนาะ
ดกอยู่ แม่ น้องปูน้องแป้งก็มาเอามากิน
ตำเมี่ยงเด้อวะเนาะ
แต่ก็กินเมี่ยงหน่อไม้ส้ม
สดๆ หน่อไม้ส้มแซ่บ
เอาเปรี้ยวกับแม่ใหญ่มื้อวานนี่บ่ หรือมื้อซืนนี่แหละ พากันเอาไปกิน
แซ่บเลยเนาะ
สด
อยากได้อยู่บ่ละเอ้ย สิไปเอาก่อน
มาเอาก็ดีกิน
มาพอดีกินบ่
ทำไปก้อยเนี่ย โป๊ะนี่ก็มี
ไปเบิ่งไป
ดกอยู่นะ
ไปเบิ่ง มาจอบน้องๆ พี่น้อง เพิ่นว่ากินข้าวจนบ่ได้ว่าซั่น หลายมื้อ หมากยมเป็นเนาะ หมากยมก็เป็น
กินแต่นม ให้น้องแป้งไปซื้อนมให้ ไปเสียหญ้าแล้วก็สาวจ้าง
ไปเสียหญ้าอยู่สวนมันน่ะบ่ ตอนที่เอื้อยโทรหาน่ะ โทรหาหวังหาว่าสิมาเยี่ยมพี่น้อง แต่ว่าน้องๆ บ่อยู่ เพิ่นไปอันเสียหญ้ามันรับจ้าง แม่คิงคำก็เลยบ่ได้มาหา ก็พอดี แม่น ก็พอดีติดเวียกยากๆ แน่เนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้มาหาน้องๆ เลย ได้ข่าวว่าไปหาเห็ดปวกได้แท้ๆ ว่ะ ตอนน่ะ
ตอนน่ะไปหาหน่อไม้กับแม่ใหญ่ กับแม่ใหญ่พ่อ ก็เอาหาก็จะเอาไปทันเบิด แถวแก้มหัวนี่ก็
ป้าดกเลย เอาใส่กระต่าเลยสิ เอาใส่กระต่าโหลดไปแล้ว
<laughs>
นี่ นี่นางนี่ เอาหมากไง เอาหมากพอดีกินเนาะ หมากเดื่อต้นนี่แซ่บพี่น้อง หัวสิงไคแม่เฒ่ามีบ่
เป็นตลอดแบบตลอดคน
เอาหัวสิงไคแม่เฒ่านำ แล้วก็เนาะ น้ำหน่อไม้ส้มแล้วเด้
นี่บ่
ขอเรามากินก่อน
ระวังตกกดด้วย
บ่ผ่านบ่นาง บ่เอาก็สั่งลูก แต่ว่ามันน้อย
หวานอยู่แม่
มันผาดพูนเอางาพูนนาง
<laughs>
ว้า หมากเดื่อ
คือผ้าเสือไว้นี่นะแม่
นี่มาอันนี้นะ
แม่เอ้ย ปูคือผ้าเสือ คือผ้าเสือไว้
เอาพวกท่านนั่นแหละลูก เก่งเนาะ หับบ่ ต้องหับบ่
เอากระต่ายแล้วมันหับมันจะอะไร
ก็หับเสือก็ได้
ตอนเป็นมื้อแรกๆ นะ ย่างจนบ่ออกฮอย มีแต่นอนแต่ในเฮือน
เจ็บนะ ห้อยคอบิดานพี่น้องเอ้ย เจ็บเด้คอบิดาน
บ่ฮู้ว่าเป็นคอบิดาน บัดนี้หั่น น้องแป้งเยี่ยงไพ่สองเบิ่ง
โดย มันจนจุเลย
มันตื่นเช้ามาบัดนี้จุเลย
จุคอเลย เดี๋ยวนี้ก็ยังจุเอ้ย แนมเบิ่งนะ
เซาอยู่แม่
เซา
คันกินยาบ่
ก็พยายามอย่ากินของฮ้อนๆ อย่าพยายามอย่ากินนั่นของฮ้อนๆ หลาย ของฮ้อนก็คือขนมอม ขนมนี่อย่ากินเด้อ
บ่ได้กิน
มันคอบิดานขึ้นเนาะ อันนั้นน่ะนาง นี่เอื้อยว่าพวกตัวนี้ มันแก่ตัวนั้นละ
อันนู้นไอ้กะบ่กิน
เออ เอื้อยว่าพวกนั่นแหละ
เขา
โอ้ อ่ะ พอแล้ว กินบ่เบิดดอกนี่กะ ไป เสียมากินเมี่ยงลอย ลอยหน่อไม้ส้มเนาะ คัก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  น้ำผัก เด็ดมาในนางหัวจีไข่นะ
มาไงกะผาดบ่
เนี่ยเสียม
อันนี้ซ้อมมาก็ได้ อ้อยหรือยังอันน่ะปูแป้ง
โอ้แม่
รอบน้องนะ ฮะ
หญ้า
หญ้าบ่ เอื้อยนึกว่าอ้อย
หญ้าใหญ่
เออ มีใหญ่แล้วปลูกผักเกษตรก็มีบ่
โอ้ย นางเห็นลายมันเป็นยอดงาม
เจ้าคือบ่ไปหัดกิโล
ๆ เฮาไปหามากินตอนนั้นก็มาเก็บ
ผัดแซ่บได้
ผัดผักเกษตร
ผู้เจ้าบ่เคยปำผัดบ่
เนี่ย
ยอดใหญ่เลยนี่นะ
อืม
จักมื้อสิมาเอานำก่อน กินกะตำบักหุ่งเนาะ บ่มีบักหุ่ง ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ เอาเสียมให้นะแป้ง แป้งเอาเสียมให้สับเอาเลย
มันเก็บเป็น
เออ นั่นนี่ก็มีบ่แป้ง ผักเกษตรนะ
เมื่อกี้มันก็เป็นหนอง
มันคือขึ้นไวของเอื้อยยังบ่ขึ้นได้
เอากองตะกี้มันเป็นหนองต่อกัน เขาจะมาถมเลย
มีแต่ยอดงามๆ บ่ เออ แต่อยาก
เป็นหนองต่อมาเทิงดีบ่
เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ขิงคำกะสิเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กับสบายดีเด้อพี่น้อง ขอ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยสุขคนพี่น้องจ้า